ไมยราบจ้านะคะ นะคะ เป็น สวยไหมคะไมยราบนะคะ ดอกไมยราบนะคะ นะคะ สวยนะคะ แต่มีหนามนะจ๊ะ แต่ก็เป็นยานะจ๊ะไมยราบค่ะ นี่นะคะ นะคะ ดอกไม้ทุกชนิดเนาะ ทุกชนิดนะคะ มีประโยชน์นะคะนะคะ เป็นยาได้นะคะ ต้นไมยราบนะคะ มีดอกค่ะ นะคะ แต่ก็มีหนามนะคะ เนี่ยค่ะหนามนะ นะคะ เป็นยานะคะ เป็นยาได้นะคะ เอาไปต้มทำเป็นยานะคะ ดอกไมยราบ ต้นไมยราบนะคะ มีหนามค่ะ นี่มีหนามตรงข้อนี้นะคะ นี่ นะคะ นะคะ ไปทำเป็นยาได้นะจ๊ะ ต้นไมยราบนะคะ อ่า ส่วนมากเขาจะเอา อ่า ชาวสวนเขาจะ เอาออกนะคะ ถอนทิ้งนะคะ เพราะมันเป็นหนามไงคะ เวลาเขาแผ่กระจายไปเนาะ เวลาเขาแผ่กระจายไปนะคะ มัน อ่า มันมีหนามไง เวลาเดินแล้วมันจะ ตำเท้านะคะ ต้นไมยราบจ้านะคะ มีความสวยในตัวเนาะ นี่ใบนะคะ ใบเวลาโดนเขาจะหุบนะคะ นี่ เห็นไหมคะ เวลาโดนเขาเขาจะหุบนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ ใบไมยราบนะคะ นะคะ เนี่ย พอโดนใบเขาจะหุบนะคะ เห็นไหม นะคะ เขาจะหุบนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ โอเคจ้า นะคะ พามาให้ชมค่ะ ก็มีแมลงมาตอมเนาะ ดอกบานๆเนาะ คงจะหอมแล้วจ้ะนะคะ เมื่อกี้ก็เห็นผีเสื้อมา อ่า เมื่อกี้ก็เห็น อ่า เห็นผึ้งนะ ผึ้งมาตอมเกสรเนาะ เพราะดอกไม้เวลาบานๆนี่มันก็จะหวานเนาะ นะคะ โอเคจ้า นะคะ พามาให้ชมนะจ๊ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบายจ้า